มาถึงศรีสุวรรณ หลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าศรีสุวรรณเนี่ยเป็นใครมาจากไหน คือศรีสุวรรณเนี่ยจริงๆแล้วแกเมื่อก่อนเนี่ยนะคะดิฉันจำได้แกเคยลงสมัครผู้ว่ากทมด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผู้ว่าหรือสสนี่แหละเพราะยังเคยเห็นแกมาติดป้ายแถวบ้านดิฉันเลยนะตอนนั้นที่มีการเลือกตั้งผู้ว่า นะคะ ส่วนองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญของอาไทยเนี่ย นะคะมันไม่ใช่หน่วยงานราชการนะคะ มันเป็นแค่สมาคม นะคะเขาเขาเขียนว่าองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ใครๆก็คิดว่าองค์กรเนี้ยคงเป็นหน่วยงานของรัฐ หรือไม่นะคะเป็นอาจจะเป็นหน่วยงานย่อยนะคะของกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งอะไรหรือเปล่า สรุปแล้วไม่ใช่ค่ะมันเป็นเพียงแค่สมาคมสมาคมหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งจะบอกว่ามันหมายถึงว่าใครก็ไปตั้งได้ค่ะสมาคมเนี่ยดิฉันก็จะไปตั้งได้ ดิฉันก็อาจจะตั้งได้นะคะสมมติว่าที่ฉันอยากจะตั้งนะสมาคมผู้หญิงคันปากอย่างเงี้ย ดิฉันก็ไปจดทะเบียนตั้งได้ค่ะ นะคะดิฉันก็เพียงแต่รวบรวมคนทั่วๆไปเนี่ยอ่าอย่างเพื่อนๆเนี่ยดิฉันบอกว่าปะจะไปตั้งสมาคมผู้หญิงคันปากแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยนะมาช่วยกันเป็นสมาชิกหน่อยแล้วก็ไปจดทะเบียนก็ตั้งได้แล้ว นะคะพอจัดตั้งกันได้เสร็จก็นำไปจดแจ้งต่อนายทะเบียน ก็แค่นั้นก็ถูกกฎหมายแหละนะคะ ทีนี้ การที่องค์กรปกครองประเทศเนี่ยนะคะ แล้วก็เกณฑ์ญาติพี่น้องหรือใครก็ได้นะคะมาเป็นอ่ามาเป็นประธานเป็นรองแต่งตั้งกันไปแล้วก็ไปยื่นจดทะเบียนเนี่ยนะคะแค่นี้คุณก็ได้ตำแหน่งแล้วเลขาธิการองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย นะคะ มันยิ่งใหญ่นะคะมันดูดีมากๆแต่ที่มันดูไม่ดีก็เพราะว่าที่เราเห็นเขาไปร้องเนี่ยคือมันไม่เคยร้องอะไรที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญเลยมันร้องตัวบุคคลซะมากกว่า อย่างล่าสุดที่ไปร้องชัชชาติเนี่ย นะสุดท้ายเป็นยังไงคะใครชักดิ้นชักงอใครหน้าแหก ก็ออกมาขอโทษนะบอกว่า ถ้าไม่พอใจก็ขอโทษมันไม่ได้ไม่พอใจค่ะ นะคะ ไม่ได้ไม่พอใจมึงคือโกรธมึงเลยนะคะโมโหเลยจะบอกให้ ดังนั้นองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญของของศรีศรีศรีสุวรรณเนี่ย ก็ไม่มีใครค่ะมีศรีสุวรรณคนเดียว ก็คือมันไม่ได้มีเป็นองค์กรที่มีผู้คนมากมายมาทำงานหรืออะไรเลย ดังนั้นเนี่ยการที่จะถอดศรีสุวรรณออกจากตรงนี้ซึ่งจะตอนนี้จะได้จะทำโดย พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยมอบหมายให้ทนายนะคะอนันต์ชัย ดำเนินการเรียบร้อยค่ะ ทนายทนายอนันต์ชัยเนี่ยนะคะผลงานล่าสุดก็คือ ทำให้ มังกรฟ้า นะที่ทำสลากกินแบ่งเนี่ย นะคะ ถูกยกฟ้องค่ะ คือชนะคดีนั่นแหละ แล้วก็จะกำลังจะมาทำคดีของศรีสุวรรณ นะคะดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ดิฉันจะบอกวันนี้นะคะที่จะพูดก็คือ การที่คุณจะเป็นสมาคมอะไรก็แล้วแต่ นะคะคุณจะตั้งชื่อสมาคมคุณให้มันหรูหราวิจิตรวิสมารายังไงก็ได้ แต่ว่าการกระทำมันจะต้องสอดคล้องกับชื่อหรือเจตนารมณ์ที่คุณไปจดทะเบียน ดิฉันเคยบอกแล้วค่ะว่าถ้าองค์กรของคุณคือองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ทุกครั้งที่รัฐธรรมนูญถูกฉีกมึงต้องออกมาร้องแร่แหกกระเชอค่ะ ไม่ใช่ไปหลบ เสร็จแล้วก็คอยมาจ้องนะคะว่าคนไหน นะคะจะทำอะไรยังไง บางคนเนี่ยนะบอกถึงกับว่า ค่าจ้างไปร้องเนี่ยบางที สามพัน บาทก็เอาแล้ว ซึ่งดิฉันก็ไม่อยากจะเชื่อนะคะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันน่าจะได้เกิน ถ้ารับงานเคสละ สามพัน บาทดิฉันก็บอกว่าเฮ้ยมันจะไปพอกินอะไร ค่าน้ำมันรถค่าเดินทางค่าเอกสารค่านู่นนี่นั่น นะคะ ทีนี้พูดง่ายๆก็คือนะคะการที่จะเล่นงานหรือถอดถอนทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายอ่าที่มันไม่ใช่เรื่องยากเลยแล้วก็จริงๆถามว่ามีประโยชน์ตรงไหนก็มีประโยชน์ตรงที่คุณไม่สามารถจะเอาองค์กรคุณไปอ้างแล้วทำอะไรได้ได้ได้อีกต่อไปสิ่งที่ควรจะตรวจสอบก็คือตรวจสอบเส้นทางการเงิน ว่าเขาเนี่ยมาดำเนินการอย่างนี้เขาเอาทุนมาจากไหน ตัวเขาเองเนี่ยเขาทำงานมีรายได้อะไรถึงจะมาดูแลองค์กรนี้ได้ ซึ่งถ้าสมมุติว่าจะบอกว่าดูแลได้ก็เพราะว่าในองค์กรนี้มีสีแค่คนเดียวอันนั้นก็เชื่อค่ะ แต่ก็แสดงว่าคุณไม่สุจริต เจตนารมณ์ของการก่อตั้งของคุณสุดท้ายคุณทำงานคนเดียววันแมนโชว์อยู่คนเดียว เขาก็เลยมีคำถามว่า คุณรับงานใครมาหรือเปล่า คุณมาทำงานฟอกขาวให้ใคร วันๆไม่เห็นสีทำอะไร เอารายได้มาจากไหน ถ้าสีกล้าตรวจสอบคนอื่น สีต้องสง่างามพอที่จะให้คนอื่นตรวจสอบสีด้วย คุณต้องกล้าสีต้องกล้านะสีต้องสู้นะ สีอย่าให้คนมาว่าสีได้นี่เป็นห่วงนะถึงได้บอก อย่าทำอย่าเยอะ วันแรกๆอ่ะที่มีพูดจาเหยียดหยามคนกทมจำได้หรือเปล่า นะที่คุณบอกว่าเดี๋ยวค่อยดูบ่ายเนี่ยจะมีคนเฮหรือคนฮาเนี่ยจะมีคนชักดิ้นชักงอเนี่ยปรากฏว่าตัวเองนั่นแหละชักดิ้นชักงอ ใครกันแน่ที่ชักดิ้นชักงอเอาอย่างนี้ดีกว่า นะคะพอไปไม่เป็นขึ้นมาก็บอกว่าผมได้มาทบทวนข้อความ นะคะผมได้มาทบทวนข้อความใดๆที่เคยโพสต์ไปนั้นต้องขอโทษและขออภัยพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านมามาณที่นี้ครับจากศรีสุวรรณจันยา ไม่ต้องมาขอโทษค่ะเอากองไว้ตรงนั้นละค่ะกูไม่รับ แหมกลางเหลือเกินกะว่าโอ้โหชัชชาติเนี่ยต้องปลิวแน่นอนมาคอยดูกันเถอะที่ฝีมือของกูปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคะ ปรากฏว่าก็เงิบเงิบเสร็จแล้วยังบอกเลยนะคะบอกว่าอ้าว ถ้าได้เป็นผู้ว่าแล้วเดี๋ยวจะตรวจสอบอย่างเข้มข้น เดี๋ยวจะตรวจสอบอย่างพูดง่ายๆว่าเอาไปทำอย่างอื่นสิ มีใครแต่งตั้งให้มาตรวจสอบ ชัชชาติคนตรวจสอบเขาเป็นล้านไม่ต้องเสือก นะไม่เข้าท่า ส่วนอีกอันหนึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า เรื่องของศรีสุวรรณนั้นเราคงจะได้เห็น อะไรอะไรที่สนุกสนานกันละ ทนายอนันต์ชัยกลางข้อกฎหมายนะคะที่เตรียมที่จะยื่นเพิกถอนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย นะคะ บอกว่าดำเนินการขัดวัตถุประสงค์ค่ะสาธุโมทนาสาธุขอให้ท่านทำสำเร็จนะคะ อืมนี่แหละค่ะ อ่ะทีนี้ เราก็เป็นประเทศเดียวในโลกก็ว่าได้ นะคะที่มีเรือเหาะแต่เหาะไม่ขึ้น นะเนื่องจากมันรั่ว นะคะ แล้วเราก็มีรถถังนะคะที่ไม่มีสายพานค่ะนะคะก็หมายความว่ารถถังมันก็ต้องจอดให้สนิมแดกอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ นะคะแล้วเรายังมีเครื่องตรวจวัตถุระเบิดเรียกโคตรเท่แต่ว่าเวลาจะใช้นี่มึงต้องนอนให้เพียงพอนะคะมึงต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ถ้าว่าอย่างนั้นเครื่องมันจะไม่ทำงานนะคะ ไม้ตรวจจับ วัตถุระเบิด นะคะซึ่งไม่ต่างจากไม้ล้างป่าช้าเลย เราเป็นประเทศที่มีเรือดำน้ำนะคะแต่ไม่มีเครื่องยนต์ตอนอยากได้เรือดำน้ำบอกว่าเพื่อให้เพื่อนบ้านเกรงใจ แต่หลังจากที่เรือดำน้ำเนี่ยนะคะไม่มีเครื่องยนต์ เพื่อนบ้านที่ไหนเขาก็ไม่โง่มาเกรงใจมึงหรอกค่ะ ก็ขนาดเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์มึงก็ยังซื้อมาได้กูก็คงปล่อยให้มึงโง่อยู่อย่างนี้แหละค่ะกูคงไม่ทำอะไรมึงหรอก นะคะมึงอยู่ไปเถอะค่ะ <laughs> อ่ะเพื่อนๆคะวันนี้ก็เราก็ยังคงมีความ ยินดีนะคะสำหรับ คนคนกทมและอีกอย่างหนึ่งที่ฉันอยากจะพูดทิ้งท้ายก็คือ จริงๆแล้วผู้ว่าราชการควรจะถูกเลือกทุกจังหวัดค่ะ ไม่ควรจะมีการส่งหรือสั่ง ผู้ว่าเนี่ยไปประจำการจากส่วนกลาง คนที่จะมาเป็นผู้ว่ามาเป็นพ่อเมืองของเมืองนั้นๆก็ควรจะเป็นคนที่ คนเมืองนั้นเขาเลือก พอใจ นะคะเมื่อไหร่เราจะได้เห็น ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะมันก็จะลักลั่นกันอยู่อย่างนี้การช่วยเหลือก็จะลำบาก หลายคนที่ทำงานประสานกับส่วนราชการเนี่ยเขาจะรู้เลยค่ะว่า ระบบราชการของเรานั้นเนี่ยนะคะมันไม่พัฒนาไม่ว่า คนที่ทำงานก็ไม่พัฒนาตัวเองให้สอดคล้องกับยุค ยุคสมัยเลย เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเหตุการณ์บางอย่างที่มันไม่ควรที่จะต้องเกิด รุนแรงหรือขยายวงกว้างมันกลับ ขยายวงกว้างไปเพราะคนทำงานเนี่ยนะมันไม่ได้ พูดง่ายๆว่ามันไม่ได้มีการพัฒนามันไม่ได้มีมีมีความ มีจิตในการที่จะทำงานสาธารณะเลยแม้แต่น้อย นะคะ วันนี้สีขอโทษเลยนะคะแต่อยากบอกว่ามึงเอากองไว้ตรงนั้นแหละค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองให้เยอะๆนะคะเนี่ยเมื่อสักครู่ฝนก็ตกนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษเลยก็คือเงินในกระเป๋าของพวกเรา ปีนี้จะสาหัสมากเลยนะคะในช่วงของเอ่อหลังจาก เนี่ยหลังจากพฤษภาไปเนี่ยนะคะมีหมอดูหลายคนพูดไว้เลยค่ะว่า สภาวะเศรษฐกิจของโลกจะตกต่ำมากแล้วประเทศไทยต้องได้รับผลกระทบแน่นอนนะคะส่วนสุดท้ายนะคะขอปิดท้ายตรงที่ว่านายกเนี่ยนะคะก็ขึ้นมาตอบข้อ ก็คือขึ้นมาตอบการอภิปรายของบรรดาฝ่ายค้านนะคะพูดไปพูดมาก็บอกว่าผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน อันนี้ดิฉันก็ยังไม่แน่ใจ นะว่าว่าเป็นมนุษย์จริงหรือไม่ นะคะดูจากพฤติกรรมต่างๆแล้วนะคะแต่ท่านบอกว่าท่านเป็นมนุษย์ก็คือมนุษย์นั่นแหละค่ะนะคะเพียงแต่ว่าเป็นมนุษย์ที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องแค่นั้นเองค่ะ สำหรับใครที่มีโรคประจำตัวนะคะเป็นเบาหวานนะคะ เบาหวานความดัน ไขมันสูงนะคะหรือใครที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตลิ้นแข็งลิ้นชา ชาปลายตามนิ้วมือนิ้วเท้านะคะหรือมีอาการเหงื่อออกตามฝ่าเท้าฝ่ามือ แล้วก็มีอาการจุกเสียดนะคะเวลาที่รับทานอาหารเข้าไปแล้วเหมือนกับว่ามันไม่ย่อย แล้วมันก็จะเสียดเหมือนกับใครเอามีดเนี่ยนะคะเหมือนกับใครเอาของเอาไม้หรืออะไรเนี่ยนะครับมาแทง ขึ้นมาเนี่ยก็คือจะเสียดจะจุกนะคะอาการพวกนี้อย่าปล่อยไว้นะคะไม่ได้เกี่ยวกับอาหารเป็นพิษ หรือไม่ได้เกี่ยวกับการที่กินอาหารแล้วไม่ย่อยค่ะ มันเป็นอาการของโรคข้างเคียงบริเวณตับและไต นะคะแล้วถ้าบางคนที่เป็นเนี่ยนะคะหลายๆคนไม่ได้ตรวจ ต้องคอยสังเกตดูนะคะเพราะว่า ร่างกายของคนเราเนี่ยความแข็งแรงของร่างกายของเราไม่เท่ากัน สมรรถภาพไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการแสดงออก หรือผลข้างเคียงของโรคที่เป็นเนี่ยบางคนไม่รู้เรื่องเลยอย่างตัวดิฉันเองเป็นต้น ดิฉันไม่เคยตรวจร่างกายเลยนะคะก็ก็ก็คิดว่าตัวเองแข็งแรงแหละก็ไปทำงานไปอะไรก็โอเค นะคะ จนกระทั่งหลังๆมาเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าทำไมทำไมบางทีรู้สึกเหมือนกับว่าเหนื่อยมากอะ เหมือนบางทีขึ้นรถไปเนี่ยนะคะยังไม่ทันไรเลยก็หลับ นะคะแล้วก็จะง่วงมากทั้งๆที่เราก็คิดว่าเรานอนเต็มอิ่ม นะแล้วก็จะมีการอ่อนเพลียและก็รู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ยนะคะที่เรียกว่าวิงเวียนเนี่ยมันไม่ใช่นะคะมันจะวูบ แต่เราไม่รู้ตัวว่าเราเนี่ยมีอาการไงฮะเราก็เลยคิดว่าเราแค่เหมือนกับแบบวิงเวียนนะคะจะเป็นลมเพราะอากาศร้อนนู่นนี่นั่น ปรากฏว่าพอเราปล่อยไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเพราะเราไม่คิดว่าเราเป็นไงเราไม่ได้ตรวจ คือก็คือยังไม่ได้หาหมอ สุดท้ายเนี่ยนะคะความดันเลยขึ้นถึงสองร้อย วันนั้นเป็นวันที่ดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าพอลืมตาขึ้นมาเนี่ยเพดานมันหมุนเลยอ่ะ แล้วพอเราลุกขึ้นมาเนี่ยนะคะเหมือนหัวมันก็จะทิ่ม คือพอเราลุกปุ๊บเนี่ยหัวจะทิ่มลงเลย มันเหมือนมันเหมือนหัวนี่หนักมากแล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นนะดิฉันไม่มีสติไม่ได้จับได้อะไรไว้ก็คือล้ม มันก็เลยน่ากลัวค่ะเพราะว่าถ้าเราล้มไปเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พอไปหาหมอหมอวัดความดันแล้วความดันคุณน่ะขึ้นตั้งสองร้อยคุณอยู่ได้ยังไง นั่นแหละค่ะเพื่อนๆคะก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ดิฉันเนี่ยนะคะมีโรคประจำตัวก็คือความดัน ดังนั้นหมอให้ยามากินเนี่ยนะคะเราก็แพ้ยาอีก คือกินยาเนี่ยหมอบอกค่ะว่าถ้ากินแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีอาการบวม ซึ่งดิฉันไม่ได้บวมปกติค่ะบวมจนตาปิด ไปทำงานไม่ได้เลยใส่รองเท้าไม่ได้อะค่ะ หมอก็ไปหาหมออีกหมอก็เปลี่ยนยาให้ก็ยังคงเป็นอีก แล้วก็มีอาการคันตามผิวหนังเงี้ย สุดท้ายก็เลยมาลงเอยที่ เอ็น ดี กิน เอ็น ดี ให้ได้โดสนะคะ แล้วยาหมอไม่กินคือกินแล้วแพ้ด้วยค่ะมันไม่ใช่ไม่อยากกิน แล้วเราเป็นคนที่ทำงานเราไม่มีเวลามานั่งดูแลตัวเองรักษาตัวเองขนาดนั้นเราก็กิน เอ็น ดี เพราะรู้ว่า เอ็น ดี เนี่ยมันช่วยได้ แต่คิดไม่ถึงว่ามันจะดีขนาดนี้ไงฮะ